光る雲突き抜け Fly away 体中に広がるパノラマ、顔を蹴られた地球が起こって火山を爆発させる。溶けた氷の中に恐竜がいたら。
โอเคไหม โอเคไหม
เฮ้ยท่าทางจะไม่ดีแล้ว เฮ้ย อย่างเงียบสิ
光る雲突き抜け Fly away。
ไม่ใช่
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับศิลปินเสียงสะดุด ยุทธหนี้สินเขาเป็นใครไม่มีใครรู้เขาเกิดมาในตระกูลโดดเดี่ยวเดียวดายเขาเกิดมาเพื่อเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองเขาโงกซ้ายแลขวาเขาก้มหน้าเลี้ยวหลังเขาก้มลงดูดหำตัวเองกับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดตรงนั้นคือหน้าที่ตรงนี้แคนดิเดตและผลงานเพลงอ้ายยูโดนทนได้บอในชุดอัลบั้มหีบบัตรยังโปร่งจะโกงได้ยังไงอะติดตามผลงานได้แล้ววันนี้ www.wave.gum.com
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีก100 ปี เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีก100 ปี
4 3 2
ใจร้าย
สุดยอด
โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอไซส์4ไซส์5เปล่านะครับ วันนี้ก็จะลองกับมันดูนะครับ ตอนนี้มีเวลาเหลืออีกสัก ชั่วโมงหน่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปิดกล้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ นี่นั่งรอมา2ชั่วโมงกว่านะครับ กว่าปลาจะเข้ากินนะครับ ตอนนี้5โมงกว่าแล้ว ก็มีเวลาสักครึ่งชั่วโมง เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูผมอัดต่อเผื่อเจอไซส์4ไซส์5นะ วันนี้ใช้เบ็ดค่อนข้างใหญ่ก็คือเป็นของ เบอร์6นะครับของโชกุน นะครับตูดแบนกล่องสีเหลือง โอ้โห ติดเยอะติดเยอะ นะครับ นู่นนู่นนู่น เห็นงูไหม มานู่นแล้วนะครับ
ผมกลัวนะครับ
นะ น่าจะเป็นเห่าหม้อนะครับ
นี่มันอะไรกันเนี่ยให้ตายเถอะ
แดกคือจริงๆอ่ะสัตว์ป่าเขาก็กลัวคนนะครับไม่ใช่ว่า จ้องจะทำร้ายคนนะครับ ตกปลาในป่าก็แบบนี้แหละครับ คือต้องสังเกตแล้วก็ต้องระวังนะครับเวลาเคลียร์ท่า ก็พยายามทำให้โล่งแต่แหมมาอย่างนี้ เดี๋ยวกลับดีกว่า วันนี้ก็ราวๆสัก2กิโล นิดๆนะครับมีได้ปลานิลแค่ตัวเดียวนอกนั้นก็เป็นตะเพียนแล้วก็ ปลา นวลจันทร์เนาะ ได้เวลาแล้วนะครับก็เลยต้องกลับละครับแล้วก็เสียวๆสเน็ก <laughs> นะครับ แต่เขาไม่มานี่หรอกครับเพราะว่ามันได้กลิ่นคนนะครับแล้วก็ เขาก็กลัวคนนะครับสัตว์ป่ากลัวคนเหมือนกันนะครับ โอเคครับเอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ